คาร์บุย
พูดอะไรของมันวะ
มินเนี่ยนภาษามินเนี่ยน เราเข้าเกมแล้วนะวิว
รอก่อนรอก่อน
รออยู่รออยู่
ใจเย็น อย่าใจร้อน
มันอยู่ cutscene เราอยู่ในเครื่องอบ อุ้ย อะไรอะลงมาจากเตียงอย่างเร็ว เอ็นอุ้ย
เวสตีฟ
ตีหน้า อุ้ยอะไรอะ
อ่านไม่ออกโอ้ย
อีว่าอะไรอะ
stamina regeneration เพิ่ม
เหมือน เหมือนแตงโม
แตงโมอะไร
<laughs> เหมือนแตงโมที่ปอกเปลือก ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อุ้ยผมเดียวกันเลย เอ้า วิว มึงสูงกว่ากูอะ งอน <laughs> ไม่เธอสูงกว่าเราอะ Open อุ้ย อุ้ย กูตกใจหมด Hi เหรอ
Are you really human?
อย่า
ใช่วะ
อย่า
I'm Walter Wagner.
ฮัลโหล พูดเร็วๆสิ
ขี้เกียจเปิดประตูเองอะไร
โอ้ ชอมเบ โอ้
ทำไมมันยืน
เฮ้ย นี่มีคน
ใส่
นี่มีคนนะเนี่ย อีวาฮาร์ อ๋อ
เออเป็นคนจริงๆเหรอ
โอเค เออ มันมีผู้ติดตามว่ะ เรามีผู้ติดตาม โอ้
It's a good deal right มันบอก
โอ้มัน มันจ้าซะเหลือเกิน
นี่แกอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ อยู่ข้างนอกไง
เราก็อยู่ข้างนอก
เอ้า มันไม่ได้อยู่นอกเดียวกันหรอ
ก็อยู่หน้าประตูเนี่ย
เราก็อยู่หน้าประตูนะ
แล้วเรามีมามารีอยู่กับเรา
เราก็มีอีบ้าอยู่กับเรา อ้าว เอาแล้วไง เออ ชิบหายละ
Six and a half hours later.
เอ้ย เห็นแล้ว โอ้
ไหนวะ
ข้างหลัง ข้างหลัง my god
ช่วยด้วย
น้ำอยู่ข้างหลังฮะ
จระเข้วะจระเข้วะ
อ้า ตายฮาละ
โคตร
วิ่งอย่างเดียว มึงวิ่งอย่างเดียว อืม เนี่ย จระเข้ชุกชุมอ้าจระเข้อีกตัวหนึ่งวิว
รู้แล้ว
วิว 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 ลงมา ลงมาที่น้ำ มันไม่ลงมาน้ำ <laughs> ตัวใหญ่มาก โอ้ my god ลงมาน้ำเลย มันไม่ลงน้ำเป็นมันเป็นจระเข้ที่ไม่ลงน้ำ
อ๋อเราหิวนี่เอง
<laughs> เสียงอะไรอ้าวิววิววิวข้างหลังวิววิวข้างหลังวิว เออแต่
ไปยอดกู
วิวล่อล่อจระเข้ไปให้หน่อย
รอด
<laughs> โอเค
เอ๊ะใครอยู่ก็อยู่ไกลฟู
เราเอา javelin เอ้ย หนู
เก๋อะไรเขาชื่อเกาหลี เขาชื่อเกาหลีเขาไม่ได้ชื่อเก๋อะไร
มึงน่ากลัวจังเลย
แปลว่าก้อนหินนี่เอง
อ้า อ้าว
ชื่อคนนี้โคตรเจ๋แม่งชื่อ
โอ้ my god วิว วิวช่วยกูด้วย
มา
วิวช่วยกูด้วย
เลือดมันเยอะปะเนี่ย
แก แกมันน่ากลัวมาก มันตาแดง เออเออเออกู วิวก็อยู่ไหนวิวก็อยู่ไหนวิวก็อยู่ไหนวิวช่วยกูด้วยวิวช่วยกูด้วยเอาว่ะ
อยู่กับมันไง เฮ้ยโอ้โหมารีทำดีมากมารีเป็นแทงให้มาช่วยมารีเร็ว
เชี่ยมาลี เออ เอาชิต ตายแล้ว yes โอ้
อ้าวตายแล้ว
my god มันน่ากลัว
กลัวอะไรวะเห็นจะน่ากลัวเลย
แกหน้าตามันน่ากลัว เพราะว่าหินปกติกับหินไอออนมันต่างกันไงหินไอออนมันจะเป็นแบบสีดำหินปกติจะเป็นสีเทาๆเหมือนหินปกติ
อ๋อได้แหละ
<laughs> โอเค
ช่วยได้เยอะมากขอบคุณนะ
<laughs> ไม่ มันไม่ get ตรงไหน เราว่า explanation ของเราเนี่ยมัน the best
จำคนชอบเอาตัวไปแทง โอ้โหชัดเจน
<gasps> จระเข้ยังอยู่
ก็ยังอยู่ชัวร์คิดว่ามันดีสปอนไปหรือไง
จระเข้ยังอยู่
ใครมันใครมันเอาอะไรมาแทงมารีเรา ดูดิ
โอ้โอ้โอ้ oh my god oh my god มึงตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
Oh my god จะให้ได้เลย โอ้ มีอีก another one
แหม
แม่ง
ไหนวะ
มันเร็วจังวะ อ้ากู headshot มึงหลายรอบแล้วนะ ไอ้จระเข้ไอ้จักก้า โอ้ not enough arrow แม่งมีอีกตัวหนึ่งเหรอ Oh my god no จระเข้ฆ่ากวาง
อยู่ไหนของมึงวะ
จระเข้วิ่งไล่กวาง
ไอ้ลูกกิ้งวิ่งไล่ก่อนแล้วเหรอ
จระเข้จระเข้ลูกกิ้งไม่ใช่ เห็นไหมทางซ้ายมือ
ไปช่วยมันดี
ใช่เนี่ยเราต้องไปช่วยมัน
ยิงเปิดดิเปิดก่อน เดี๋ยวเข้าข้างหลัง
เอ้า เราเป็น marksman ที่แท้ true อุ๊ย โทษโทษ ชิบหายละ
อัดลง
คุณโดน ขอขอขอ อุ๊ย ขอ arrow หน่อยสิ
จะพูด
พอดี
จะพูด
พอดีมีไม่พอ ที่จะยิงเธอ
จะพูด เฮ้ยจะตายจะตายจะตายช่วยด้วย
ไอ้กูสร้าง arrow ก่อน เออ เออกูจะตาย กูจะตาย แต่ arrow กูอะหายหมด งงมากๆ ไม่มี arrow ใช้ กวางเราช่วยชีวิตเธอเธอโอเคไหม อะไรอีก แม่งมีอีกตัวไอ้เหี้ย <laughs> วิววิว
วิ่งอยู่
วิวช่วยเราด้วย จริงไหม Oh my god
ไม่หายไปไหนละ
เออมันมันก็อยู่นะอ้ามันอยู่ข้างหลังกูนี่แหละ
อ๋อ
<laughs> โอ้ย
อย่าไปกลัวอย่าไปเฮ้ยกูจะ
อย่าตายนะวิว
ต้อง เนี่ยแอดพอยคืออะไรคือที่นี่เหรอ
โอ้ no
Revival Point คืออะไร
อ๋อเดี๋ยวกูคานหาพ่อมึงเหรอเนี่ย แก แกเห็น เห็น โอ้ my god มีอีกตัวหนึ่งแม่งเอ้ย กูไม่อยู่เลยสัตว์
โอ้โหตรงนี้ก็มีจระเข้อีกนะวิ่งมา
โอ้ยเฮียมีอีกแล้วห้ามึงเอ้ยดงเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยมีจระเข้อีกตัว
จระเข้วิ่งตามมา
ปะปะลงลงน้ำไปดีกว่า
วันจริง
อันนี้มันเป็นจระเข้บก เนาะอืมปะไปอีกด้านหนึ่งไป ไป ไปกันดีกว่า อุ้ยมันยาวอ่ะ เชี่ยมันยาวเนี่ย จะไปถึงไหมเนี่ย เอ้า เอ้าจะตาย โอ้ my god ฉันเกือบตาย วิว ตายไหม
ตาย
<laughs> ไม่ตาย ไม่ตาย
เกือบตาย
อู้ยตายค่ะ เราจะไม่ทำแบบนั้นอีก อ่ะ อืม เอาที่สิบหกอะไรอีกอะ
อืม
อะไรอีก
ไอ้เข้
โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยว มึงไม่ได้สร้างเบสสักที เพราะ <laughs> มัวแต่วิ่งหนีจระเข้เนี่ย
แบก
Be alert for bears กูเห็นแต่จระเข้เนี่ย อยากสร้างตรงนั้นน่ะ แต่ว่ามีจอม มีจอม
ไปซะ
จอมจระเข้
อย่าไปกลัวตรงนี้ไม่ไม่มีก็แย่ได้ไอ้
<laughs> เพราะมันต้องมีแท็บ ตอนนี้เรายังไม่ได้สร้างแท็บสักแท็บฮะ
ฝั่งนู้นเหรอแล้วต้องฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งนู้นมันดูแฟลตดีอะเห็นไหม แล้วมันดูดื้ออะ
แต่ว่ามีไอ้เข้เต็ม
ใช่ นั่นแหละปัญหา ปัญหาหลักๆเลย ทำไงดี
เราไม่กลัวมันแล้วก็สร้างที่ไหนก็ได้
แต่เรากลัวมันนะสิ
อย่าไปกลัว
<laughs> อะบุ๋ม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  โอ้ my god
จะตายตายตายละละตาย
เออแกตายเหรอ
เออตาย
ไม่นะ อะไร เสียงอะไร โอ้ แม่งเอ
หนีคน้ตายว่ะ
ย
กูโดนจระเข้ไล่ช่วยแล้ว ไอ้เชี่ยมาลีมาเดี๋ยวมันจะยืนผมว่าอะไรดอนนะ
วิ่งวิ่ง อ้า โอ้ยพวกมึงตายเถอะ
มันวางตอกยังไง
ตายยัง ตายแล้ว
ไม่ มันวางตอกไงให้มัน
แต่ว่าไม่แล้วเหรอ
เออสิวะ
โอ๊ย กูอยู่ข้างบนนี่มึงยังทำอะไรกูได้อยู่หรอ ตายเหอะ
โอ้มาอีกตัว
โอ๊ย ตัวนี้กูก็ยัง not enough arrow
อยากลงไปต่อยมัน
แม่งเอ้ย แม่งตรงนั้นก็มีอีก วิวเอ้ยตายละ วิว วิวสร้างทำไมไม่ทำให้มัน
เราบอกว่ามันผิด
ไม้ตรงกัน อย่าลงไปข้างล่างด้วยไอ้กูดิอย่าลงมา กูลงมาทำไมล่ะ เราเรายังทำซับแท็บไม่ได้สักแท็บเลยอะวิว <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงวะ
วิวิ
แบบ
เฮ้ย เอาอะ ตัวนี้ใกล้ตายละ
ทำไม่ได้
แน่นอน ดูดิหลังพรุน yes
อะไร
โอเค ตัวนั้นตายแล้วไงแต่อีกตัวหนึ่ง
อ่ะเก็บเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งยังอยู่
มีอีกเหรอ
มันมีอยู่ข้างข้างล่างไม่ใช่หรอเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้ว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  เหลือตัวเดียวใช่ไหม
อ่า
ตัวเดียวก็เชี่ยแล้วตรงนู้น
ตรงนู้นก็ยังมีเหรอ อยู่ตรงเตียงวิ
ฮะ
wave started
ไปแล้ว กลับบ้านแล้วกูใครจะอยู่ก็อยู่
กลับบ้านวิ่ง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 กลับบ้านเลย เข้ามาเข้ามา
ขอ cancel กดคลิกขวา
เอ้ามันไม่เข้ามา ชิปไก่ละ
ยิงหัวมันได้แบบ critical ปะ
หึ
อะไรวะ ยิงหัวมันติดคีย์ปะ แบบ headshot อะไร
อื มมีอยู่นะ เหมือนมีจะมีอยู่ เออ
ทำไมมันต่อยพื้นทำไมวะ
อ้
อะไรอะแกตายเหรอ
ตาย มีพี่เบิ้มมาตบกู
อืม จัดเลยวะ
อ่ะ กูนอนแล้วกันนะ เอ่อ เอ่อ แป๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ นอนก่อนนะครับ โอ้ my god เฟนส์ฉัน
มาลีสู้มัน
ฮัจจุฮัจเจ
อ้าวตาย
นี่
เออเว้ย โอ้โห
นี่ เตะ เตะ drop kick ไงล่ะมึง ฮัจจุอาจ้าเอาจ้า
ของสลับหนึ่งกับ อันไหน damage มากกว่าเนอะ
ปิ้ว กระเด็นไปเลย กระเด็นไปเลย
แต่อันนี้ดีกว่า
อุ้ย โอ๊ย ชิบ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 
ไม่ได้เดิน กูเนี่ยไม่ได้เดิน
ฮัจจุ หายจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stamina หมด stamina ฉันหมด อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ซอมบี้อย่าพึ่ง เธอ อุ้ยแฟนคลับเต็มเลย เอาอีว่าตาย กูเนี่ยจะตาย เกือบตาย โอ๊ย
มันคืออะไรวะ
โอ๊ย อ้าไม่นะ Workbench
ไม่มี
Research table กู เสีย game save ว่ะ เอาว่ะ เราทำได้ว่ะวิว
นี่คือจบจบ
จบ wave จบ
แล้วเหรอ
wave อ่ะ เธอ อีว่า เธอจะเดินเข้าไปในตรงนั้นทำไมล่ะ เธอฉลาดหน่อยได้ไหม โอ้ย <laughs> ไอ้ผู้ช่วยกูแม่ง มันอยากเก็บของ แต่มันก็โดนสไปค์อยู่นั่นแหละ ไอ้ว่าเธอโอเคไหม
Trying to take my stuff again?
โอ้ Trying to take my stuff again? ได้เธอเดี๋ยวกูก็ไปให้มึงตายเลย มึงพูดกับกูอย่างนี้ได้ยังไง อืม